ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะ เมื่อสักครู่ได้คุยกันถึง ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะ ซึ่งได้คุยกันถึงอิทธิพลของตนุลักษ์คือดาวพระศุกร์นะคะ แล้วก็ดาวพระเสาร์ดาวพระราหูนะคะ ซึ่ง อาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วช่วงนี้ว่า ให้ระมัดระวังอย่าใจร้อน
ใช่ค่ะ
อย่าวู่วามระมัดระวังจะถูกหลอกได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
จาก คู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาต้องระมัดระวังตอนนี้เราไปต่อที่ดาว
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่คุยกันถึงดาวบาปพระเคราะห์แล้วอาจารย์
ค่ะ
ตอนนี้เราไปคุยกันถึงดาวสุภเคราะห์นะคะ คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัย เรียกว่าเป็นดาวให้คุณ
ค่ะ
แล้วก็ท่านมีบ้านอยู่ที่ราศี
ธนู
ธนู ซึ่งเป็นภพสัชชะนะคะภพที่3ตอนนี้โคจรไปสถิตที่เรียกว่า
ค่ะ
ภพ อริ
ค่ะ
ซึ่งเป็น ภพที่เรียกว่า
ทุสถานภพ
ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะเรียกว่าภพอริอริก็
ใช่ค่ะ
ต้องระมัดระวังอย่างไรนั้นนะคะ ต้องมาฟังจากอาจารย์ดาวันยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ สหัชชะไปอริ เพราะฉะนั้นสหัชชะหมายถึงนะคะ คนในสังคมพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดการเดินทางนะคะ
ค่ะ
เพื่อนคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนที่ติดต่อกับเราก็ได้เพราะว่าเรือนสหัชชะนี่มีเจ้าบ้านเป็น มีดาวประจำเรือนเป็นดาวพระพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปตกอริเนี่ยก็เกิดปัญหาบางท่านเนี่ยในช่วงนี้อาจจะมีความขัดแย้งนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
การทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว
ค่ะ
กับพี่น้องกับคนในสังคมกับเพื่อนฝูง นะคะ หรือในช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ของท่านอาจจะเกิดความเจ็บป่วยเกิดขึ้น เพราะว่าอริก็หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บปัญหาอุปสรรคหนี้สิน
ค่ะ
นะคะต่างๆนะคะ ท่านที่ทำงานประจำต้องระมัดระวังจะมีปัญหากับเจ้านายผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะ ขอให้ท่านนะคะรอมชอมนะคะ ขอให้ท่านเนี่ยโอนอ่อนนะคะ ไปตามผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นผลดีนะคะ
ค่ะ
อริเป็นเกษตรในช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการกู้หนี้ยืมสินนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะไปเป็นหนี้แล้วก็ถูกโฉลกนะคะ บางท่านเนี่ยได้ขอยื่นกู้นะคะ
ค่ะ
กับธนาคารต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นหนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากอริเป็นเกษตร
ค่ะ
นะคะ เป็นจุดที่ดีแต่จุดที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องเจ้านายผู้ใหญ่เพ่งเล็ง
ค่ะ
นะ หรืออาจจะนำงานมาให้ท่านแก้ไขปัญหา
ค่ะ
นะคะ ล้นมือเลยนะคะอาจารย์เหน็ดเหนื่อย
ค่ะเรียกว่าเยอะ ค่ะ
นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยแก้ไขปัญหามากเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะคะ
แต่เรียกว่าแก้ไขก็สำเร็จ
สำเร็จ
เนื่องจากเป็นเกษต
ใช่ค่ะ
รนะคะ
เป็นหนี้ก็
เรียกว่าได้เรียกว่าเป็นหนี้ก็สมหวัง
สำเร็จ สมหวังนะคะ
ได้เป็นหนี้แน่นอน
ได้กู้แน่นอนนะคะ
นะคะผ่านพ้น
ผ่านนะคะ
นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่มีเรียกว่าทำงานแบบกินเงินเดือนอาจารย์ นะคะทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยช่วงนี้ก็ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่แบบ
ใช่
ไม่ปลื้มเท่าที่ควร
ไม่ปลื้มนะคะโดยเฉพาะคนลัคนาราศีตุลนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ
นะคะ ตรง
ตรงดื้อสักนิดนึง
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าตรงแบบไม้บรรทัดเพราะฉะนั้นก็
ให้อ่อนๆแต่ช่วงนี้ให้อ่อนๆไปก่อนนะคะ
เรียกให้โอนอ่อน อย่างัดข้อกับผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะให้แบบฟัง
ให้ฟัง
และเป็นผู้รับฟังที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถผ่านพ้นได้ช่วงนี้ท่านอาจจะไม่ถูกอกถูกใจนะคะเนื่องจากว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ปลื้มท่าน
ใช่ค่ะ
หรือนอกสายตาหรือถูกเพ่งเล็ง
ค่ะ ค่ะ
หรือเรียกว่าถูกใช้งานเยอะ
ใช่ค่ะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นำภาระการงานนะคะมาให้ท่านมากเป็นพิเศษ
ค่ะ เรียกว่าเครียด
ต้องแก้ไขปัญหาเยอะทีเดียวนะคะ
นะคะ แต่ท่านก็สามารถแก้ไขปรับปรุงปัญหานั้นให้สำเร็จลุล่วงได้อย่างดีนะคะ
ได้อย่างดี
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะคะที่สถิตอยู่ที่ราศีมีนซึ่งเป็นภพอริ
ค่ะ แต่ มีจุดระมัดระวังนิดนึงช่วงนี้นะคะดาวพระพฤหัสบดีโคจรไม่ปกติค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
โคจรพักถอยหลังถึงวันที่นะคะ5 ธันวาคมนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะอริถอยหลังก็ถือว่าให้คุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือปัญหาต่างๆก็ชะลอตัวอ่อนลงเพราะว่าถอยหลังก็คือไม่คืบหน้านั่นเองนะคะแต่หลังจากวันที่5
ค่ะ ค่ะ
ธันวาคมไปแล้วนะคะดาวพฤหัสบดีเดินหน้านะคะท่านก็ต้องแก้ไขปัญหามากขึ้น
ค่ะ ต่อไป
ต่อไปนะคะเราก็รอในจุดที่ดีนะคะวันที่
ค่ะ
19 เมษายน 2566 ดาวพระพฤหัสบดีนะคะจะโคจรเข้าภพปัตตนิเป็นราชาโชค
ค่ะ ค่ะ
นะคะออกจากภพอริแล้วมาอยู่ปัตตนิดีกว่า
ค่ะ
นะคะอาจารย์ค่ะ
เรียกว่าให้คุณตอนนั้นนะคะ
ให้คุณนะคะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าทนอดทนอย่างเดียว
ทนไปก่อน
อดทนก่อน
ใช่ค่ะ
อดทนแล้วก็ไม่ประมาท
ใช่
พยายามค่อยๆแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะช้าๆได้พระเล่มงาม
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้อาจจะเหนื่อยอาจจะ อดทนอาจจะอึดอัดอาจจะไม่สบายกายไม่สบายใจหรือมีปัญหารุมเร้าต่างๆนะคะ ก็ให้อดทนนะคะนี่คือ
อดทนไว้นะ
ค่ะอาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ จุดที่ดีก็ยังมีนะคะพฤหัสตอนนี้ก็เล็งกับพระอาทิตย์อยู่เป็นคู่มิตรนะคะก็ถือว่า
ค่ะ
ให้โชคแล้วกันในช่วงนี้นะคะ
นะคะก็พฤหัสบดีพีวทัพพระวิวันสิทธิโชคขมหันตมหิทธิภูชาผู้หลักผู้ใหญ่ก็
ค่ะ
ยังมีบางท่านบางคนให้โชคอยู่
ให้โชคว่าง ใช่ช่วยเหลือนะคะค่ะ
นะคะ อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ก็ยังมีบางท่านบางคนอยู่นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราไปต่อดาวพระมฤตยูเลยอาจารย์
ค่ะ
ทายภัยอาเพศทายมฤตยูดาวพระมฤตยูเป็นดาวแห่งความลึกลับซับซ้อนเป็นดาวแห่งความพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นดาวเกี่ยวกับพูดผีปีศาจ
ค่ะ
เป็นดาวเรียกว่าอากาศธาตุคือเป็น กลมๆฟังดูก็น่ากลัว
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาโคจรราศีเท่าไหร่คะอาจารย์
1ราศีใช้เวลา7ปีค่ะ
12ราศี
ก็84ปี
โอ้นานไหมคะ
นานมาก
เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นก็เรื้อรังยาวนานรุนแรงฉับพลัน แล้วก็เกี่ยวกับนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆก็คือดาวพระมฤตยูเลยนะคะดาวพระมฤตยูเนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพปุตตะ ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพมรณะอาจารย์ปุตตะมรณะจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ปุตตะนี่บุตรบริวารการริเริ่มการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะท่านอาจจะมีโครงการใหม่ๆนะคะ อาจจะไป คิดทำอะไรนะคะในที่ไกลๆนะคะต่างประเทศนะคะหรือทำอะไรเกี่ยวกับเบื้องหลังออนไลน์นะคะลับๆนะคะจุดนี้เป็นจุดที่ดีนะคะจุดที่ต้องระมัดระวังนะคะท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องสุขภาพแบบไม่คาดคิดหรือหาสาเหตุ ยากก็เป็นไปได้เพราะว่าภพมรณะนี่เรียกว่าเป็น ภพเกี่ยวกับสุขภาพได้อีกหนึ่งภพ
ค่ะ
นะคะบางท่านเนี่ยอาจจะมีการเดินทางไกลบ่อยๆอาจจะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ
ค่ะ
นะคะปุตตะก็หมายถึงโชคลาภด้วยนะคะเรียกว่าไปทำอะไรในที่ไกลๆเนี่ยให้คุณ
ค่ะ
นะคะถือว่าเป็นจุดที่ดีอีกจุดหนึ่งนะคะแต่จุดที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้ควรทำประกันภัยประกันชีวิตนะคะในช่วง7ปีนะคะมีโอกาสที่จะได้ใช้
ค่ะ
นะคะก็เราป้องกันไว้ก่อนนะคะก็ดูดาวไว้เพื่อวางแผน
ค่ะ
นะคะบางท่านนี่ก็มีการย้ายถิ่นย้ายที่อยู่นะคะในช่วงที่มฤตยูนี้อยู่ภพมรณะด้วย
ค่ะ
นะคะ ขณะนี้พระมฤตยูก็โคจรไม่ปกติเช่นกันเรียกว่าพักถอยหลัง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น มฤตยูเนี่ยจะพักราศีเข้าไปที่ราศีเมษวันที่1ธันวาคมนะคะ2565 ก็คือ เดือนธันวาคม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าภพปัตตนิฉะนั้นในเรื่องคู่ส่วนคู่ค้าคู่ครองคู่สัญญายังต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก
ค่ะ
นะคะเพราะว่าไปร่วมกับ พระราหู
ค่ะ
นะคะและ เรียกว่าเดินหน้าวันที่19มกราคมที่ราศีเมษแล้วก็ยกกลับเข้ามาที่ภพมรณะนะคะอีกทีที่ราศีพฤษภ วันที่8มีนาคม
ค่ะ
2566 ก็คือเรื่องคู่ส่วนถึงจะ
คลี่คลาย
คลี่คลายมากขึ้นแต่ก็ยังมีพระราหูอยู่นะคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่ายังมีดาวพระราหูตรึงกำลังอยู่ที่
ตรึงกำลังอยู่ใช่ค่ะแต่ถ้ามฤตยูย้ายเข้าไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
เบิ้ล2
ค่ะ
นะคะอาจารย์
เรียกว่าคูณเข้าไปเลย
คูณเข้าไปเลย
นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะก็มีเรื่องให้ เรียกว่า ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องปัตตนิ
ค่ะ
นะคะ
เรื่องปัตตนิเรื่องสุขภาพตนเอง
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนผู้ค้าคู่สัญญา
ใช่ค่ะ
ต้องระมัดระวัง
ใช่ค่ะ
ต้องเรียกว่า มีสติเข้าไว้
ใช่
ห้ามประมาท
ใช่ค่ะ
ประมาทคือความประมาทเป็นหนทางแห่งความหายนะ
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นหนทางแห่งความ เรียกว่า ไม่สมหวัง
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นท่านมีสติเข้าไว้นะคะถ้ามีสตินะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถผ่านพ้นไปได้อย่างดีอาจารย์
ใจอกใจเย็นกับคู่ครองอาจจะมีโอกาสที่ทะเลาะกันไม่เข้ากัน
ค่ะ ไม่ เรียกว่าไม่ลงรอย
นะคะขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันนะคะในช่วง
นะคะ ระยะ
ธันวานะคะถึง
มีนา
มีนานะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะคะมีสติเข้าไว้ช่วงนี้ที่แนะนำนะคะคืออยากให้
ค่ะ
ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลปฏิบัติ กรรมฐาน
ค่ะ
หรือไหว้พระสวดมนต์ดีที่สุดอาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะ
ทำบุญไหว้พระสวดมนต์ภาวนาซื้อโลงบริจาคแล้วก็ทำบุญเยอะๆปล่อยนกปล่อยปลานะคะ
เรียกว่าไป
ให้ทาน
พาคู่ครองไปทำนะคะพาไปทั้งครอบครัวบุตรหลานด้วยนะคะเพราะว่าเหตุเนี่ยเกิดจากปุตตะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าใช้ธรรมะเป็นสิ่งนำทางตอนนี้นะคะและท่านก็จะมีความสุขสบายอกสบายกายสบายใจนะคะแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวที่ ส่งผลส่งอิทธิพลต่อชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะค่ะเราไปตอนที่ดาวพระเกศอาจารย์ดาวพระเกศน่าสนใจมากตอนนี้สถิตอยู่ภพสัชชะ
ค่ะ
ซึ่งมาปุตตะสัชชะอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะช่วงนี้วุ่นวายนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการเข้าสังคมเพื่อนฝูงต่างๆนะคะเพราะว่าพระเกศเนี่ย
ค่ะ
เป็นดาวที่เร่งปฏิกิริยาโคจรไปภพไหนเรือนไหนเรือนนั้นวุ่นวายนะอยู่ภพสหัชชะสหัชชะก็วุ่นวาย
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้วุ่นวายอยู่กับการเดินทางนะคะอยู่กับ
ค่ะ
เพื่อนฝูงคนในสังคมในช่วงนี้นะคะเดินทางเราก็คืออย่าอยู่นิ่งนะคะอาจจะช่วงนี้ตัวดาวประจำตัวอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ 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 ค่ะ
อาจจะต้องเดินทางไกลในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็ดาวอีกองค์น่าสนใจอาจารย์คือดาวพระอังคารนะคะกล้าแข่งขยันทายพระอังคารพระอังคารเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระนะคะภพที่สองแล้วก็เจ้าเรือนปัตตนิตอนนี้โคจรไปสถิตภพสุภะอาจารย์ดีไหมคะ
ค่ะเป็นจุดที่ดีนะคะเป็นจุดที่ดีนะคะเพราะภพสุภะเนี่ยเป็นภพที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระดุมพระไปสุภะ
ค่ะ
แล้วก็ปัตตานีไปสุภะเพราะฉะนั้นไปหาเงินในที่ไกลๆนะหรืออาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปกับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของท่านนะคะหรืออาจจะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งของภายในบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะก็ให้ท่านเนี่ยนะคะเรามาระวังนิดนึงนะคะเนื่องจากปีนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพระอังคารเนี่ยจะพักถอยหลังนะคะ
ค่ะ
เริ่มมนตั้งแต่วันที่3ตุลาอันนี้ก็วันที่15ตุลาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พักนะคะถอยหลังวันที่30ตุลาคมนะคะแล้วก็พักข้ามราศีมาที่ราศีพฤษภ
ค่ะ
นะคะปัตตนิไปมรณะแล้วก็เรียกว่ากระดุมพระไปมรณะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะในวันที่16พฤศจิกายนนะคะถึง12มกราคม
ค่ะ
นะคะโหแล้วก็มนต่อไปถึง8กุมภาพันธ์66เลยอยู่ที่ภพ
ค่ะ
มรณะค่ะอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็
กว่าจะย้ายกลับมานี่โหก็ต้องเข้ามีนาเลย
ค่ะ เรียกว่าใช้เวลา
เรียกว่าในเรื่องคู่ครองเรื่องการเงินนะคะคู่หุ้นส่วนคู่ค้านะคะ ก็ต้องระวังนะคะเรียกว่าระวังกันยาวๆนะคะ
เรียกว่าต้องวางแผนแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเตรียมตัววางแผนนะคะคิดให้ดีวิเคราะห์ให้เป็น
ใช่นะคะแต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเพราะว่า เดี๋ยวดาวพฤหัสเนี่ยก็ย้ายวันที่19 เมษายนแล้วนะคะ
ก็จะเป็นราชาโชคด้วยตรงนั้นนะคะก็จะดีนะคะเราไปต่อดาวตอนนี้ดาวที่มาร่วมดาวที่มาจากภพลาภะอาจารย์ตอนนี้ดาวพระอาทิตย์
ค่ะ
ลาภะมาสถิตที่ราศีกันซึ่งเป็นภพวินาศอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ
ซึ่งมาร่วมกับดาวพระพุธแล้วก็มาร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นคู่สมพลแล้วก็คู่วิชาการ
มีทั้งจุดดีและจุดไม่ดีนะจุดไม่ดีก่อนนะคะ
ค่ะ
ลาภะตกวินาศนะคะแล้วก็เป็นดาวพระอาทิตย์ด้วยนะคะลาภผลรายได้มิตรผู้การช่วยเหลือนะคะอาจจะช่วยเหลือท่านได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
นะคะชื่อเสียงตอนนี้อาจจะ ลดน้อยถอยลง
ค่ะ
นะไม่โดดเด่น
ค่ะ
ประกอบกับดาวประจำตัวก็อยู่วินาศแล้วก็เป็นนิจ
ค่ะ
นะแต่พอมาร่วมกันนะคะเป็น เรียกว่าจับคู่กันเนี่ยเป็นดาวคู่สมพล
ค่ะ
นะอาจจะไปได้ดีในที่ไกลๆก็ได้
ค่ะ
นะคะในช่วงนี้หรือทำอะไรอยู่เบื้องหลังก็ได้รับการยอมรับนะคะแล้วก็ไปร่วมกับพระพุธตอนนี้พระพุธก็วินาศ
ค่ะ
ในเรื่องเอกสารสัญญาการติดต่อคำพูดการเจรจาช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังนะคะการทำสัญญานิติกรรมสัญญาที่สำคัญสำคัญควรเลื่อนออกไปก่อน
ค่ะ
นะคะพระพุธเป็นเกษตรนะคะสุดท้ายแล้วในเรื่องเอกสารที่ตกหล่นก็สามารถแก้ไขได้แต่ต้องตรวจตราให้ดี
ค่ะ
นะคะรอพระพุธย้ายวันที่ 23 ตุลาคมนี้
ค่ะ
นะคะก็จะ กุมลัคนาเป็นจุดที่ดีนะคะแล้วก็พระอาทิตย์อีกไม่นานแล้วค่ะอีก 3 วันนะคะจะย้ายเข้าที่ราศีตุลนะคะได้ณระองค์เกณฑ์ในวันที่ 18 ตุลาคม
ค่ะ
ในจุดที่ดีนะคะขณะนี้เนี่ยเล็งดาว3องค์นี้เล็งกับดาวพระพฤหัสบดีค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นจุดที่อยู่ในภพวินาศแต่ได้ดาวพระพฤหัสบดีนะคะคอยช่วยสนับสนุนนะอยู่ไกลๆนะคะอาจารย์พระพฤหัสเล็งพระอาทิตย์พระพฤหัสเล็งพระพุธแล้วก็พระพฤหัสบดีเล็งพระศุกร์
ค่ะ
เป็นชุดที่ดีหมดเลยคอยช่วยค้ำชะตาท่านอยู่เบื้องหลังนะคะ
เรียกว่าดาว ส่งกระแสสัมพันธ์ถึงกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสก็ส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวพระอาทิตย์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ซึ่งดาว ชุดนี้เป็นดาวที่เรียกว่าส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ส่งเสริมหมดเลยนะคะ
พระฤหัสกับพระพุธก็ ดีในเรื่อง เอกสาร
ใช่ค่ะ
สัญญา
ผิดพลาดแล้วก็แก้ไขได้นะคะมีดาวสติเนี่ยเล็งมานะคะ
แล้วก็เกี่ยวกับดาวพระศุกร์ก็เรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชค
คู่ทรัพย์คู่โชค
ได้เงินมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับดาวพระอาทิตย์ก็เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่
คู่มิตร ใช่ค่ะช่วยเหลือ
นะคะเรียกว่าสรุปว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะท่านก็สามารถแคล้วคลาดปลอดภัย
นะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเจอปัญหาก็เจอไปแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมีผู้ช่วยเหลือ นะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ค่ะ
แก้ไขปัญหาได้ นะคะเนื่องจากว่าดาวยังส่งกระแสสัมพันธ์ถึงกัน
ใช่ค่ะ
ใน เรือนชะตาที่
เรียกว่าส่งกระแสเนี่ยตรงเหมือนกันเพราะว่าจุดเล็งเนี่ยเป็นจุดที่
ค่ะ
ส่งกระแสรุนแรงนะคะใช่ค่ะ
180นะคะเรียกว่าส่งกระแสสัมพันธ์180 องศา
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าให้คุณ
ให้คุณนะคะ
นะคะดาวเป็นคู่มิตรกันด้วยแล้วก็ดาวเป็นเรียกว่า คู่มิตรคู
คู่ทรัพย์คู่โช่
ทรัพย์คู่โชคคู่วิชาการ
ค คู่วิชาการนะคะ
เพราะฉะนั้นดาวก็จะให้คุณ
ค่ะ
กับดวงชะตาของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะอาจารย์ที่น่าสนใจตอนนี้ดาวพระจันทร์
ค่ะ ค่ะ
แม้จะเป็นดาวรายวันที่เดิน2 วันครึ่งแต่ก็มีอิทธิพลอาจารย์ดาวองค์นี้เนื่องจากมาจากภพกัมมะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
กัมมะตอนนี้ไปสถิตอยู่ที่ราศี
มิถุน
มิถุนซึ่งเป็นภพมรณะจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ กัมมะไปสุภะ
ค่ะ
ภพที่9นะคะถือว่าช่วงนี้ล่ะค่ะได้งานต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ทางไกลถือว่าดีนะคะช่วงนี้
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องงานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพระจันทร์ก็โคจรเข้าภพที่10แล้วก็11ก็ยิ่งดีใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะคะอาจารย์นะคะ
เรียกว่าช่วงนี้ก็ ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะท่านอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งแท้นะคะให้เดินหน้า
เดินหน้าต่อไป
อย่างมีสตินะคะ
ใช่ค่ะ
เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาเลยอาจารย์
ค่ะ
หมดทุกองค์ทุกดาวนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้นะคะก็มีสติแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะพวกเราทั้งสองวันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาแล้วจริงๆนะคะก็ขอ
โชคดี
ขอบพระคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิและทีมงานทุกๆท่านนะคะและก็ขอกราบคุณท่านอาจารย์ดร.ภิญโญ บุญเจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ที่ให้โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างราบรื่นอย่างดีแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะโชคดีรวยๆนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ขอให้ท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ